สงครามยูเครนรัสเซียและต้นทุนปุ๋ยที่พุ่งสูงขึ้นทำให้วัตถุดิบเบเกอรี่นั้นพุ่งไม่หยุดสถิติล่าสุดของสำนักบัญชีกลางไต้หวันระบุว่า 10 เดือนแรกของปีนี้นั้นราคาอาหารโดยเฉลี่ยพุ่งถึง 5.9% ไข่ไก่ก็พุ่งถึง 31.7% ส่วนน้ำมันสลัดนั้นก็ปรับเพิ่มขึ้น 11.2% แป้งสาลีวัตถุดิบทำเบเกอรี่นั้นพุ่งกว่า 30% ทีเดียว
面粉的话，相对去年来说，它有涨到40%，鸡蛋的话大约40%。
นอกจากราคาสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นแล้วสถิติของโครงการก่อสร้างบ้านใหม่ 591 ใน 6 นคร ราคาบ้านในช่วง 3 ปีที่จังหวัดซินจูนั้นเมื่อคำนวณจากรายได้เฉลี่ยทั่วประเทศต้องใช้เวลาถึง 22.7 ปี โดยไม่กินไม่ใช้จึงจะมีสิทธิ์ซื้อบ้านได้เพิ่มขึ้น 61.4% เมื่อเทียบกับ 3 ปีก่อน ส่วนที่จังหวัดซินจูที่ในอดีตนั้นราคาค่อนข้างเข้าถึงได้ แต่ปีนี้ก็พุ่งสูงขึ้นถึง 114% สถานการณ์โควิด -19 เริ่มทุเลาลง จำนวนผู้ติดเชื้อเหลือไม่ถึง 20,000 ติดต่อกัน 5 วันแล้ว ไต้หวันผ่อนปรนมาตรการต่างๆ ซึ่งนักวิชาการไต้หวันนั้นก็วิตกว่าเมื่อภูมิคุ้มกันต่อ BA.2 และ BA.5 ลดลงเหลือ 58% ในเดือนหน้านั้น ก็ขอให้ผู้มีปัญหาภูมิคุ้มกันและผู้สูงวัย 65 ปีขึ้นไป รีบไปรับวัคซีนรุ่นที่ 2
施打追加剂疫苗之后，它是可以再下降这个死亡的风险75%的。
แม้เมื่อ 2 วันก่อน ศูนย์บัญชาการป้องกันโรคไต้หวันจะประกาศว่าสถานการณ์การระบาดของ BA.5 จะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม แต่ผู้เชี่ยวชาญก็วิตกว่าจากประสบการณ์ของญี่ปุ่น คาดว่าปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าไต้หวันอาจมีการระบาดของ BQ1 ระลอกใหม่ ซึ่งจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากเป็น 2 เท่าของ BA.5 คือวันละ 2-3 หมื่นรายทีเดียวที่เมืองกวางโจวในจีนมีข่าวว่าอาจจะมีการปิดเมืองอีกทำให้ประชาชนไม่พอใจร่วมตัวประท้วงไปตามท้องถนนทุบทำลายข้าวของต่างๆ การระบาดระลอกใหม่ในจีนนั้นเป็นการระบาดในเมืองกวางโจวรุนแรงที่สุดพบผู้ติดเชื้อเกินกว่า 5,000 รายต่อวัน แต่รัฐบาลก็ยังคงนโยบายศูนย์ติดเชื้อสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชน และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจีนก็ได้ประกาศลดวันกักตัวผู้เดินทางเข้าจีนจาก 7 วันเหลือ 5 วัน ประธานาธิบดีโจไบเดนพบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ Indonesia นานกว่า 3 ชั่วโมง ซึ่งสีย้ำไต้หวันเป็นเส้นแดงที่ข้ามไม่ได้ในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ ส่วนไบเดนย้ำเสถียรภาพบนช่องแคบไต้หวัน การพบหารือระหว่างสองผู้นำนั้นมีความละเอียดอ่อนต่อความสัมพันธ์ 3 ฝ่ายสหรัฐจีนไต้หวัน ซึ่งนักวิชาการไต้หวันมีความเห็นว่าการพบปะกันคราวนี้นั้นเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปและเห็นด้วยหรือฟื้นความร่วมมือในการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็เตรียมเยือนจีนซึ่งล้วนเป็นผลเชิงบวกทั้งสิ้นแต่ประเด็นไต้หวันยังคงเป็นประเด็นที่ท้าทายต่อความสัมพันธ์ระหว่างกัน
美中关系还是回归到原点，就是说，只是把彼此这个紧张关系把它管控住，不要让它继续升级。这是他们见面的一个最大的目的是这样。
在这个台湾议题上面是双方关切的重中之重。最重要的目标是避免误判，避免擦枪走火，避免竞争演变成冲突，避免打一场双方都不想要打的战争。
เมื่อการพบหารือกันระหว่างสองผู้นำปิดฉากลงทำเนียบประธานาธิบดีของไต้หวันก็ได้แสดงจุดยืนยินดีที่ผู้นำสหรัฐย้ำนโยบายเดิมของตนคัดค้านการเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันโดยพลการและพฤติกรรมบ่อนทำลายศิลภาพและสันติภาพบนช่องแคบไต้หวันซึ่งเป็นฉันทามติร่วมกัน กระทรวงวัฒนธรรมไต้หวันดันคูปองฟันวัฒนธรรมเป็นคูปองที่จะแจกเป็นประจำโดยเริ่มจากคูปองวัฒนธรรมโตเป็นผู้ใหญ่แจกให้แก่คนหนุ่มสาวที่มีอายุครบ 18 ปี คนละ 1,200 เหรียญไต้หวัน เริ่มตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไป
他如果他是那个在3月实施之前就已经有满18岁，还有2个月，那他可以领吗？
他当年度18岁就可以领了。
ผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2005 จะมีอายุครบ 18 ปีในปีหน้าประมาณ 2.1 แสนคน มีสิทธิ์รับคูปอง 1,200 เหรียญไต้หวันโดยรับได้บนแพลตฟอร์ม OpenTix ของโรงละครแห่งชาตินำไปใช้จ่ายเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมได้ภายใน 1 ปี ซึ่งมีร้านค้าที่รับคูปองนี้กว่า 1.8 หมื่นแห่งกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่าคูปองนี้ใช้ได้ทั้งการดูหนังและการซื้อหนังสือโดยเฉพาะร้านหนังสืออิสระแต่การดูหนังใช้ได้เฉพาะหนังไต้หวันเท่านั้น